สวัสดีครับกลับมาพบกันที่เกม Destiny 2 นะครับมาดูคู่มือสำหรับมือใหม่ Destiny นะรายละเอียดของที่มาที่ไปของเผ่ามนุษย์หรือว่าอวกาศทุกคนน่าจะหาอ่านได้นะเรามาแนะนำก่อนว่าหลายคนอาจจะประสบปัญหาว่าเราจะเลือกคลาสอะไรคลาสของเกม Destiny มันจะมีอยู่ 3 คลาสนั่นก็คือ Titan นะ Hunter แล้วก็ Warlock ครับทุกคนนะสำหรับ Titan เนี่ยถ้าคิดง่ายๆก็แบบ นักรบเกราะหนักครับทุกคนโอ้โหนักรบเกราะหนักเน้นการเข้าปะทะใครชอบเน้นเข้าปะทะเกราะหนาๆแล้วยิงแล้วบุกแล้วต่อยนะต่อยหนักๆเลือกไททันครับทุกคนนะส่วน Hunter นะแค่เห็นรูปน่าจะรู้นะมีความสามารถในการหลบหลีกแล้วก็ว่องไวนะมีความสามารถพิเศษอาจจะพลางตัวและหายตัวหายวับไปได้สักชั่วคราวแล้วก็มีความสามารถพิเศษของเขานั่นก็คือสามารถทำให้ศัตรูอ่อนกำลังได้เล่นไปเรื่อยๆอาจจะพอรู้นะใครชอบความเร็วชอบหลบหลีกนะชอบแอบซ่อนเล่น Hunter ครับทุกคนครับมาดูอีกคลาสสุดท้ายนั่นก็คือคลาสของ Warlock โอ้ Warlock นี่ก็แบบ การต่อสู้เขานี่หลากหลายให้คิดง่ายๆอย่าง Warlock ก็น่าจะประมาณพ่อมดอวกาศอะไรประมาณนั้นนะสามารถมีพลังยิงพลังได้นะสามารถฮีลเพื่อนได้สามารถทำให้เพื่อนมีพลังเพิ่มขึ้นได้ก็จะเป็น Warlock นี่แหละครับทั้ง3คลาสของ Destiny ใครชอบคลาสไหนไปเลือกเล่นกันได้เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับทุกคนครับ